สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ สวัสดียามเย็นนะครับผมวันนี้ก็ออกมาหลังจากที่ คุณครูเลิกเรียนแล้วนะครับ ก็พากันมาทำธุระนะครับที่ซีคอนนะครับ ก็ ระหว่างที่เดินทำธุระกันอยู่ก็หิวขึ้นมาครับ FC นะฮะนะ หาข้าวกินแล้วนะครับนะ ตอนแรกว่าจะกลับไปกินนะครับแถวที่พักนะครับ แต่ว่าไม่ไหวนะร่างกายต้องการข้าวด่วนนะครับ เป็นโรคกระเพาะต้องกินข้าวเป็นเวลานะครับ ก็ตอนนี้สั่งข้าวแล้วนะครับ ก็กำลังรอ ตามคิวอยู่นะครับ ว่า จะได้กินเร็วหรือเปล่านะครับเนาะมาดูกันนะว่าเมนูอะไรที่สั่งสำหรับอาหารเย็นนี้นะครับ นี่เลยอาหารตามสั่งร้านนี้นะครับ พ่อครัวหายไปไหนแล้วนะ อยู่ซีคอนนะครับ แต่ว่าอยู่ในส่วนของโซนของโลตัสนะครับ ที่ ก็มาดูของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านิดหน่อยนะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับนะ เดี๋ยวรอข้าวก่อน ตอนนี้ได้สั่งน้ำไปก่อนละนะ ก็ เป็นร้านข้าวทิพย์อาหารตามสั่งนะครับ เดี๋ยวมารอดูว่าแอดอดิศรสั่งอะไรนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ กับข้าวครับกับข้าว อาหารเย็นของอดิศรกับนุกกี้นะครับ ก็เป็นนี่เลยคะน้าหมูกรอบราดข้าวนะครับ ไข่ดาวด้วยนะครับ มากินด้วยกันนะครับทุกท่าน ตอนนี้แอดนุกกี้กำลังแบบว่า ได้อาหารของโปรดนะฮะกำลังแบบว่ากินยำ อร่อยเลยนะครับกรุบกรับกรุบกรับเลยนะครับ นี่เลยแซบนัวแซบนัวพี่น้อง กินไม่พูดไม่จาเลยนะครับแซบมาก คือเพิ่งค้นพบว่ามีร้านยำที่อร่อยอยู่ที่ด้านหน้าของโลตัสนะ FC ก็นี่เลยเห็นจานไหม นะครับ ก็คือเคยบอกเมื่อกี้มาซื้อกลับไปทานที่ห้อง แล้วก็น่าจะถูกปากเป็นร้านที่แบบว่าแซ่บมาก FC ใครมาที่ซีคอนนะครับ มาซื้อกันได้อยู่หน้าโลตัสนะครับนะ ซื้อกลับบ้านไปทานได้นะครับนี่
สดสด
กุ้งสดแล้วก็ น้ำปลาร้าเขานัวมาก ต้องบอกเลยว่า คือขนาดผมกินผมยังแซ่บเลยนะครับ
เหมือนบ้านเรา
นะ เหมือนอยู่สกลนครบ้านเราเลย FC นะ
เรากินมาหลายร้านแต่ว่ายังไม่ ถึงใจ
นะ ถูกใจนุกกี้ร้านนี้
เรากินเราตามหาร้านยำมาหลายร้านแต่ว่า
นี่
ทั้งสั่งไลน์แมนอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วมัน
ครับ
ไม่ถูกปากเราอ่ะมันไม่ค่อย อร่อยเท่าไหร่
ปลาร้าปัญหาก็คือบางร้านเขาปลาร้าเขา ยังไม่ถูกปากเรา
แล้วก็ส้มตำด้วยแต่ส่วนใหญ่ยำเขาจะไม่ใส่ปลาร้าหรอกก็คือ
อืม นะฮะ
บางร้านเขาทำอร่อยก็คือมันอร่อยไง
อืม
แต่ว่าเราตามหาทั้งส้มตำและยำมาหลายร้านแล้วมันก็ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
นะ ครับนี่เลย
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้
แบบนี้ครับแซ่บเลยมากินด้วยกันนะครับ